สำนักงานกิจการภาษีแห่งชาติจีนหรือว่า STA ได้ออกประกาศมาตรการลดหย่อนภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูง หรือที่เรียกว่า Advanced Manufacturing Enterprise ครับ โดยได้มีการประกาศเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา และในเนื้อหาได้บอกว่านับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีนี้ครับ ก็คือมีผลย้อนหลังเนี่ยไปจนถึง 31 ธันวาคมปี 2027 เลยนะครับ บริษัทที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูง จะได้รับการอนุญาตให้สามารถหัก 5% ของภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องชำระโดยอิงจากภาษีซื้อนะครับ เพื่อนำไปคำนวณการลดหย่อนครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์ China Briefing ระบุว่านโยบายใหม่นี้จะมีผลกับบริษัทที่ต้องได้รับการรับรองว่าเป็นองค์กรเทคโนโลยีขั้นสูง รวมไปถึงสาขาต่างๆที่อาจจะไม่ใช่นิติบุคคลครับ บริษัทเหล่านี้ต้องมีการผลิตแบบเทคโนโลยี จดทะเบียนเป็นผู้เสียภาษีทั่วไปครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเป็นผู้เสียภาษีที่มียอดขายที่นำมาคำนวณภาษีต่อปีนะครับ มากกว่า 5 ล้านหยวน หรือประมาณ 24 ล้านบาทขึ้นไปนั่นเอง สำหรับประเภทของบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงนั้นก็ได้มีการจำแนกแล้วก็แบ่งประเภทนะครับกำหนดเป็นมาตรการเอาไว้แล้วตั้งแต่ปี 2016 ที่ผ่านมาครับ โดยแผนกอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศระดับจังหวัดระดับภูมิภาคหรือเทศบาลนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ครับนโยบายหักภาษีนี้จะไม่สามารถใช้ได้กับเรื่องของการส่งออกสินค้าหรือบริการด้านแรงงานต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ต้องเสียภาษีข้ามพรมแดน ซึ่งตัวผู้เสียภาษีได้ดำเนินการเองไปแล้ว สำหรับมาตรการลดหย่อนภาษีใหม่นี้ครับทางผู้เชี่ยวชาญอย่างรองผู้อำนวยการสถาบันนโยบายสาธารณะและการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์แห่งเซี่ยงไฮ้ได้มาออกความเห็นว่านโยบายนี้ครับอาจจะเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับการลดภาระจากภาษีมูลค่าเพิ่มลงได้ถึง 20% เลยครับสำหรับบริษัทที่เข้าข่ายและได้รับสิทธิ์ มาตรการนี้แน่นอนครับว่าจะช่วยให้ภาคอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูงภายในจีน สามารถที่จะเร่งการเติบโตแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงประเภทใหม่ๆ ให้มีความก้าวหน้าได้มากขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งณตอนนี้ประเทศจีนเองก็ได้รับการกีดกันด้านเทคโนโลยีครับจากหลากหลายประเทศก็ต้องเรียนตามตรงว่านำโดย มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริการวมถึงพันธมิตร นั่นทำให้จีนเนี่ยพยายามที่จะเร่งสร้างเทคโนโลยีแล้วก็ supply สำหรับการผลิตอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงมากๆต่างๆด้วยตัวเองครับ ซึ่งหนึ่งในอุตสาหกรรมไฮเทคที่กำลังมีการเติบโตอย่างรวดเร็วและน่าจะได้อานิสงส์จากนโยบายนี้ก็คืออุตสาหกรรมด้านชิปเซมิคอนดักเตอร์รวมไปถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าก็คงจะต้องได้รับประโยชน์อันนี้ไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องรอดูว่าผลลัพธ์นี้จะส่งผลต่อศักยภาพทางการแข่งขันของอุตสาหกรรมจีนและต่อกรทางการแข่งขันกับยักษ์ใหญ่ในเวทีโลกได้อย่างไร เรื่องนี้ประเทศไทยที่ก็อยู่ใน supply chain ที่ไม่ค่อยหนีจากจีนนักก็ต้องคอยจับตาดูกันไว้นะครับ